สวัสดีครับ รับน้ำอะไรไหมครับ
นี่พนักงานที่นี่ดีขนาดนี้เลยนะคะ อุ๊ย นี่ พี่บุ๊คที่เจอใน Tinder หรือเปล่าคะ
คุยกันในไลน์หรือเปล่าครับ
อ๋อ นั่งบนตักก็ได้ค่ะ
พี่นั่งมาตักครับ น่ารักดี
ใช่ไหม หนู
รัก
อ่าเลิศอันนี้นางเล่นได้ <laughs> ได้ข่าวว่าพี่บุ๊คถนัดเรื่องตัวเลขด้วย
ใช่
สี่เก้าห้าสองห้าสี่ห้าหกชอบเลขอะไรคะ เป็นเลขมงคล
สี่เก้า
ห้าสองห้าสี่ห้าหก
ห้าสองห้าสี่ห้าหกนี่นี่พี่ว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่แปะอยู่ตรงไหนอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับฮะ
เป็นตัวเลขมงคลล้วนๆ
สัมผัสแรกของเราครับ
สัมผัสแรกของเรา น้ำมันออกแล้วออกมา
ช่วย อืม
มาทะเลทั้งทีไม่ถอดเสื้อหน่อยเหรอ
ไปถอดกับพี่ไหมล่ะ
ถอดตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาทำเป็นหลบค่ะ ไม่ต้องมาทำเป็นหลบค่ะ
อ่ะอ่ะให้สามวินะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปเลิกกองค่ะ ไปได้เลย
รักใครบางคนที่ไม่ควรรัก ไว้ใจบางคนที่ไม่ควรไว้ใจ
คือโดนผู้ชายหลอกว่างั้นเถอะ
เป็นไหมเป็นไหมเป็นแบบนั้นไหม
ไม่เป็นแม่เดี๋ยวแม่ด่า
<laughs>
ไม่ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่เคยโดนหลอก
คุณแม่น่าจะไม่เชื่อ
มีแต่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคืนแล้วก็ไม่คืน
<laughs>
<laughs> ไม่เคยโดนหลอก